วาสนาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายนนี้ ระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ มีเรื่องที่ทำให้คนรอบข้างเข้าใจเราผิด คนอิจฉาริษยาและที่สำคัญมีเกณฑ์โดนใส่ร้ายป้ายสี ส่งผลกับชื่อเสียงและทำให้เกิดความเครียดนะครับ แต่หลังจากกลางเดือนหน้าเป็นต้นไป ฟ้าเปิดดวงดีที่สุดกำลังจะมาแล้วครับ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายนครับ การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีลาภลอยเข้ามาตลอดทั้งเดือนครับ มีโอกาสได้รับรายได้จากสิ่งที่เราไม่คาดฝัน วาจาเป็นทรัพย์หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองครับ แต่ระมัดระวังอย่าย่ามใจเกินไป ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนที่ใช้เงินจำนวนเยอะ หรือเลี่ยงให้คนยืมเงิน อดใจรอนิดเดียวครับ เดือนหน้าเงินตราจะถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ การงานของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายนครับ ยังคงมีความเครียดกับงานเหมือนเดิมนะครับ งานไม่ได้หนักที่กายแต่หนักที่ใจ คนในที่ทำงานเดือนนี้กดดันจนเกิดความเครียดครับ อยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ระวังเรื่องการโดนใส่ร้ายป้ายสีในที่ทำงาน คนทำกิจการเลี่ยงการลงทุนก้อนใหญ่ครับ ชะลอการตัดสินใจไปถึงปลายเดือนหน้า คนค้าขายขายดีแต่ต้องใช้แรงมากยิ่งขึ้น การสื่อสารที่ดีจะทำให้ลูกค้าตามมาครับ คนขายออนไลน์เน้นการทำคลิปวิดีโอจะทำให้การขายดีขึ้น เดือนนี้ขอโชคขอลาภกับพญานาคกระตุ้นโชคลาภได้อย่างดีครับ